สวัสดีครับ สวัสดี FC ติ่งแมคโครทุกท่านครับ วันนี้อยู่ที่อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีครับ แถวนี้เรียกอะไรอะกระต่ายเต้นนะ จังหวัดกาญจนบุรีครับ บ่อปลาสวยงาม อีกแล้วครับท่าน <laughs> เสร็จไปแล้วหนึ่งบ่อนะครับ จบไปแล้วหนึ่งบ่อ อันนี้มาเป็นบ่อที่สองนะครับ บ่อนี้โจทย์มีอยู่ว่าดินเรามีและ คันนี้มีแล้วเขาเอาแค่นี้นะครับ ส่วนบ่อตรงนี้นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ดินตรงนี้จะย้ายไปถมตรงนู้นหมดเลย เพื่อที่จะเป็น ที่วางรองปลานะครับ ตรงนู้น ทีนี้บ่อ เราจะเวียน ซ้ายไม่ได้แล้ว เพราะมันติดโมเดิร์นตรงนั้นนะครับ ติด ที่พักที่เป็นโมเดิร์นตรงนั้นนะครับ เราก็เลยต้องมาเริ่มตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ การเริ่มบ่อนี่ แล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่หน้างานนะครับ เละนิดนึง หน้าฝน <laughs> นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวบ่อที่ผมเดินแนวไว้ มีหลัก อันนี้ผมจะเริ่มตรงนี้เลย ก่อนถึงมุมเลย ต้องมาเริ่มให้พ้นตรงนี้เพราะ พอเราจะเอาดินช่วงนี้ ไปทำคัน รอบเพื่อไปเชื่อมกับคันกลาง นะครับ ดินตรงที่เหลือจะได้เหวี่ยง มาด้านนี้ได้ตรงที่โจทย์เขาให้ตรงนี้ดินทำ ที่ถมตรงนี้นะครับ ดินส่วนใหญ่จะมาอยู่นี่หลังจากทำคันแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาเริ่มแบบนี้นะครับ เริ่มกลางไป แล้วก็วนไป มันถึงจะได้สูตรวนซ้ายของเรานะครับ วนซ้ายไปเลย แล้วก็มาหยุดแค่นี้นะครับ แล้วเราก็มาต่อตรงนี้ ตรงที่เราเริ่มทีแรก เพื่อเป็นเวียน วน สโลปเวียนขวาไป นะครับ ต่อตรงนี้ จะได้ไปจบที่มุม บ่อจบที่มุมจะง่ายนะครับ ต่อ slope ง่ายนะครับ โอเค เดี๋ยว ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ แล้วผมจะทำให้จบในคลิปเดียวนะครับ ลองดู <laughs> นี่นะครับลากมาแล้ว พยายามมาให้ถึง หลักเลยใกล้หลักที่สุดนะครับนี่นะครับหลักมุมนะครับ ลากมาให้ถึงใกล้หลักเลยข้างบนเนี่ยมาให้ถึงหลักเลยนะครับแต่ข้างล่างไม่ต้องถึงนะครับเว้นไว้ก่อนเดี๋ยวมัน จะกิน slope ตีนล่างนะครับข้างบนเนี่ยพยายามให้ใกล้ที่สุดมาให้ถึงเลยยิ่งดีนะครับ ทำแนวมาให้ชนมุมเลยนะครับ แต่อันนี้เขาจะเว้น บ่าไว้นิดนึงสักคืบนึงเอาไว้เดิน ครับเวลาจับปลาเขามีที่พักเดินนะครับ มาถึงลากมาให้ถึงมุมนี้ก่อนนะครับถึงหลักก่อนนะครับแล้วค่อยกลับรถเพื่อจะไป slope อีกด้านหนึ่งนะครับ ครับนี่ไงครับสาเหตุที่ให้ลากมาให้ถึงหลักนะครับเวลาเรากลับรถ เราก็จะมา slope ด้านนี้ได้แนวมันง่ายนะครับ อันนี้ของผมเนี่ยติดต้นกล้วย แต่ก็พยายามใกล้ที่สุดแล้วนะครับนี่นะครับหลัก เวลาเรามา slope ด้านนี้มันจะง่ายเราจะไม่ต้องไปหาแนวมากนะครับ ทีนี้เราก็ยึดแนวขอบ แท็กเลยแบบที่ ผมเคย บอกไปในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ เห็นไหม เนี่ยนะมุมถ้า เขาเอามุมบ่อปกติมุมจะฉากนะครับเราก็เริ่มตรงหลักลากมาเลยลากมาเลยนะครับ แต่บ่อเลี้ยงปลา เพื่อสะดวกในการลากอวนนะครับเขาก็จะให้ตัดมุมโค้งหน่อยหนึ่งนะครับ จะไม่เอาเหลี่ยมเป๊ะๆเพราะว่าลากอวนลำบากครับ ก็แล้วแต่ถนัดครับ แล้วแต่ความต้องการของแต่ละพื้นที่นะครับ นี่ครับผมก็จะ ลากมาแบบนี้มันจะง่ายครับเพราะเราลาก ทีแรกเราลากมาใกล้หลักเขตบ่อแล้ว แล้วเรามาต่อ slope เนี่ยต่อมุมเนี่ยมันจะง่ายครับ เห็นไหมเราจะยึดตามแนว slope เดิมเลย ได้เหลี่ยมได้คานจากนั้นก็ปัดครับ รูปมุมเกามุมให้ใกล้เคียงแล้วก็ปัดนะครับ ทีนี้จะเป็นดินเหนียวนิดนึง หนืด <laughs> มา ถ้ามากาดินเหนียวนะครับ เดี๋ยวพื้นเนี่ยเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะครับ เน้นขอบไล่พื้นไปให้ใกล้เคียงก่อน เรียบร้อย ได้มุมแล้วถอยรถได้ นี่นะครับตรงนี้ก็ไปได้ระยะหนึ่งตรงนี้ไส้กลาง ไม่ได้ขอบนี้แล้วก็ โยนไส้กลางไปนู่นเลยครับ ไปทางนู้นแล้วตามโจทย์แล้วนะครับดินขึ้นฝั่งนู้นนะครับ ทำคันแล้วเหลือขึ้นฝั่งนู้น นะครับนี่ก็เอา แนวขอบให้ได้ก่อนนะครับแล้วก็ทำมุมนู้น ทีเนี้ยเหลือดินเนี่ยโยนขึ้นไป แล้วก็เกลี่ยนะครับ นี่มาได้สองมุม หนึ่งมุมสองมุมนี้ จะไปกำลังจะไปเข้ามุมที่สามนะครับ ครับเมื่อโยนพื้นโยนไส้เก็บไส้ออกหมดแล้วนะครับ ตรงโน้นก็วางท่อ บ่อจะเอียงไปด้านนู้นนะครับ ทีนี้ก็มาเก็บ slope นี้ ต่อตรงนี้นะครับไปเวียนขวา แล้วก็ไปจบบ่อตรงมุม เหมือนที่คุยกันไว้ <laughs> แล้วก็เกลี่ยดินครับทีนี้ โยนไปกองไว้ก่อนนะครับกระจายไปก่อน แล้วเดี๋ยวเอาดินนี้ขึ้นนี้หมดเก็บมุมบ่อเรียบร้อย แล้วถึงจะมาปรับดินอีกทีหนึ่งครับมันถึงจะเสมอกันครับ ก็มี FC หลายท่านนะที่ว่าถามผมว่าทำยังไงคันบ่อเสมอกัน ผมก็ใช้วิธีแบบนี้แหละครับกะกะคร่าวๆเอาแต่อย่างถมที่เนี่ย เหวี่ยงไปก่อนกระจายไปก่อนยังไม่ต้องเอาจริงนะครับพอดินหมดค่อยเอาจริง โอเคเก็บมุมเรียบร้อยแล้วนะครับฝังท่อ จบ หลังจากที่เราเก็บมุมมาเสร็จถึงตรงนี้แล้วก็กลับตัว เดินขึ้นนี่นะครับตามทางออกนะครับ ย้อนแสง แล้วก็กระจายดินคร่าวๆนะ กระจายดินไป พอใกล้เคียงเสมอก็ย่ำครับ จบแล้วนะครับเดี๋ยวผมต้องเอา มันย้อนแสงนะ จบในคลิปเดียว นะครับเมื่อเช้าเริ่มนี่นะจำได้ใช่ไหม วนไป วนขอบได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็มาลอกไส้ออก ลอกไส้โยนมาเป็นโคกด้านนี้ เพราะเขา โจทย์เขาตั้งไว้เมื่อเช้านะเอาดินมาทำโคกทางนี้ เห็นไหมขึ้นหมดนะครับ เก็บบ่อเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับได้ดินทำโคกสูงประมาณสัก50 เซน60 เซน สวยงาม2บ่อ ขอบคุณเจ้าของบ่อนะครับเสี่ยต้อง ใช้บริการกันอยู่เรื่อยๆตั้งแต่แรก1 2มาต่ออีก4เป็น6นี่อีก2เป็น8บ่อนี้แล้วนะครับ ครับใช้เวลาพอสมควรเจอกันใหม่คลิปหน้าครับติ่งแมคโครลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ดูนะครับขอบคุณเสี่ยต้องด้วยนะครับที่ไว้ใจ ใช้บริการติ่งแมคโครเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ